สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่องสาระพันไม้ จะพาเพื่อนๆมาพบกับ ต้นกวักเงินใบด่างนะครับเพื่อน มาดูลักษณะใบเขาครับเพื่อนๆนี่ครับ ใบเขาจะเป็นสีเขียวขอบสีขาวนะครับเพื่อนครับนี่ครับ อันนี้เรียกว่าต้นกวักเงินใบด่างนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เป็นไม้ประดับฟอกอากาศอีกชนิดหนึ่งครับ เป็นไม้ร่มนะครับ นะครับ ชอบอยู่ในร่มนะครับเพื่อนๆนี่ครับใบเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือ ต้นกวักเงินใบด่างนะครับ เป็นไม้มงคลครับเพื่อนปลูกแล้วจะทำให้ บ้านร่มเย็นนะครับ นะครับ นี่ครับ วิธีการขยายพันธุ์ของเขานะครับ ขยายพันธุ์ง่ายมากครับเพื่อนๆก็แค่เอากิ่งเนี้ยไป ชำนะลงดินนะก็แตกแล้วนะเพื่อนเนี่ย ดูกิ่งเอาครับเพื่อน ไม่ยากครับการขยายพันธุ์ก็ นะครับ ตัดกิ่งตรงตรงนี้นะครับเพื่อนๆตัดกิ่งเขาเนี่ย นะครับ ตัดกิ่งนะครับเอาไปชำลงดินนะครับแล้วก็แตกยอดมาใหม่เพื่อน ขยายพันธุ์ง่ายครับมาดูตรงนี้ตรงนี้ก็ตัดเข้าไปชำแล้วนะครับเนี่ย ตัดเข้าไปชำก็แตกต้นอ่อนมาใหม่นะกิ่งใหม่ก็เป็นต้นใหม่ครับ อันนี้คือต้นกวักเงินใบด่างนะครับเพื่อนเป็นไม้มงคลนะครับ ปลูกฟอกอากาศในบ้านนะครับ เป็นไม้ที่ชอบ อยู่ร่มนะเพื่อนปลูกแล้วใบก็จะเขียวสวยแบบนี้ครับ เพื่อนมีพื้นที่จำกัด ก็หามาปลูกในกระถางครับ เป็นพุ่มสวยนะเพื่อน ต้นกวักเงินใบด่างครับ ขยายพันธุ์ง่ายครับเพื่อนๆนำมาปลูกแล้วก็ ตัดกิ่งตรงนี้ไปชำลงดินเขาก็จะแตกต้นอ่อนออกมาใหม่ครับ นะครับ สวยงามครับ ต้นกวักเงินใบด่างนะครับ นี่ครับ สวยงามครับเพื่อนครับ ขยายพันธุ์ง่ายครับ เป็นไม้มงคล นะครับ เสริม ดวงส่งโชคลาภนะครับ สวยงามครับเพื่อน นี่ครับ เป็นไม้ฟอกอากาศด้วยนะครับนิยมปลูก นะครับในบ้านนะครับ ต้นกวักเงินใบด่างครับเพื่อนสวยงามครับ เป็นไม้มงคลนะครับ ใครมีพื้นที่ภายในบ้านก็หามาปลูกครับสวยงามครับ